บุ้ม
<laughs> อะไรคะ
มาพร้อมกับโหน
อ๋อ
แล้วก็บึ้มด้วย
โอ้
ปริศนานี้ทั้งโหนแล้วก็บึ้มนี่นะครับโหนข่าวนี่คือโหนข่าวดัง
อ๋อ
บึ้มนี่ก็คือนั่นแหละครับจะมีอะไรที่มันจะบึ้มได้ขนาดนี้เท่ากับ
ก็ อะไร ระเบิด
ระเบิดรัสเซียยูเครน
อืม
และท่านปูติน
อืมแล้วก็น่าสงสารลูกเด็กเล็กแดงนะ
โอ้โห ใช่
อืม
ผมนะแบบ
สัตว์อีกด้วยหมาหมูหมากาไก่อืม
เออใช่ ผมนะดูข่าวของที่รัสเซียบุกยูเครนเนี่ยนะฮะ
อืม
ผมจะจินตนาการโอ้โหผมณเวลาที่เรา อัดคลิปตอนนี้นะฮะเป็นวันที่สี่มีนา
อืมอืม อ่าสี่มีนาสองห้า
นะฮะ ครับ
หกห้า
ครับนี่นะฮะ
อืมอืม
ถ้าผมจินตนาการถ้าผมเป็นคนยูเครนตอนนี้ มันจะระเบิด
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่นอนอยู่ยังไงแล้ว
อืมผวาเลยนะ
แล้วก็มีเตาปฏิกรณ์ปรมาณู
โอ้
นะฮะ
อืม
ตอนนั้นก็เชอร์โนบิลก็ระเบิดมาแล้วหนึ่งทีนะฮะที่ยูเครนเนี่ยนะฮะ นี่จะมาอีก
อืม
นะฮะ โอ้โหและแหมปูตินนี่ผมก็ไม่อยากจะพูดเลยว่าเป็นคนที่แบบว่า แหมไม่รู้จะเอาหาคำอะไรนะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวท่านปูตินโกรธมาเดี๋ยวจะมาส่องผม <laughs> ท่านปูตินนี่นะ ผมว่าท่านเป็นคนโหดมาก ท่านผู้ชมครับ
อืม
เนื่องจาก เรามีปรมาจารย์ทางศาสตร์ทางวิชาทางลายมือ
อืม
ผมก็อยากจะดูซิว่าศาสตร์ลายมือของพี่พัชนีนี่จะ สามารถที่จะชี้ออกมาได้หรือเปล่าว่าคนโหดน่ะลายมือเป็นแบบไหน
อืม
นะครับ
เดี๋ยวลองเอามาวิเคราะห์กัน
เดี๋ยว เออ
ได้เลย
เราวิเคราะห์ดีๆนะ
ทำไมล่ะ
ผมว่าตอนนี้แกใกล้เป็นหมาบ้าแล้วเนี่ย
<laughs>
ปูตินเนี่ยเริ่มเหมือนหมาบ้าเห็นได้ข่าวว่าคนรัสเซียบางท่านนะฮะที่อยู่นอกประเทศเศรษฐีนะฮะ สั่งเก็บละหนึ่งล้าน
อืม
นะฮะหนึ่งล้านเลยเอาไปสักหนึ่งล้านไม่เอาเอาเอาหัวปูตินมาให้ได้นะฮะ
อืม อืม
คนในประเทศคนรัสเซียจริงๆแล้วเขาก็หลายๆท่านเขาก็ไม่อยากจะร่วมมือกับผู้นำที่เป็นเผด็จการบ้าอำนาจขนาดนี้นะฮะเขาว่ากันนะครับ
อืม ใช่
มาดูที่ว่าลายมือของท่านมีอะไรที่มันสำแดงออกมาให้เห็นว่า
อืม
ความบ้าอำนาจของท่านปูตินครับ
ค่ะ
มีไหมอ่านี่นะฮะอ่านี่นี่เห็นไหมเนี่ย
นะคะ อ่านะคะ นะคะฉะนั้นถ้าจะดูการทำงานของเขา
ครับ ครับ
ต้องดูที่มือขวา
มือขวาการทำงาน
มือขวาคือการสั่งงานไปที่นอกบ้าน นะสั่งไปที่กองทัพอ่าเห็นไหมฮะ
อืม เออ
สังเกตดูรูปทรงมือของ อ่าปูติน
ครับครับเป็นไงฮะ
นะคะเป็นฝ่ามือในลักษณะมือสั้น
มือสั้น
อ่านะคะ
มือสั้นก็เหมือนมือพี่พัชนีเด็กอย่างนี้
อ่า อ่า
เฮ้ย
คือเป็นคนทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ไม่ใช่สั่งการอย่างเดียวต้องลงไปติดตามผลงานโดยใกล้ชิด
อ๋อ
นะคะจะต้องตามไปดู ถูกไหมฮะตามไปติดตามไปใกล้ชิดนี่คือรูปทรงมือ
อืม อืม
นะคะแล้วก็ ก่อนอื่นเราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนดูเส้นใจ
ไปดูเส้นใจก่อน
อ่าดูเส้นใจดูความรับผิดชอบ
ครับ ต้องดูให้ขยายภาพใช่ไหมฮะ
อ่าขยายภาพมาเลย เห็นไหมฮะ
อ๋อมีเส้นใจมีการวางแผนใช่ไหมเนี่ย
อ่านะคะคนนี้เวลาจะทำธุรกิจอะไร
ครับ
เส้นใจวิ่งมาไม่ถึงเนินพฤหัสโดยชัดเจน
อื
นะคะมีเส้น
ม
มีเส้นอีกเส้นหนึ่งวิ่งเข้ามาแต่บาง
ครับ
ฉะนั้นคนนี้เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาสั่งแล้ว กูจะต้องทำให้ได้ นะคะ เขาจะต้องเอาประโยชน์เข้าประเทศเขาหรือส่วนตัวของเขาให้ได้
นึกถึงผลประโยชน์
ผลประโยชน์อ่ะถ้าคุมประเทศก็ของประเทศเขา
แล้วแต่ว่าตัวเขาน่ะจะนึกถึงประโยชน์อะไรไง
อ่าใช่
จะเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศตัวเองหรือว่าประโยชน์ของตัวเองโดยตรงก็ได้ใช่ไหม
ค่ะนะคะแต่ตอนนี้เรามองไม่เห็นเส้นที่เข้ามาที่เนินพฤหัสนะที่นิ้วชี้เห็นหยุดอยู่แค่นี้
ครับ อืม
นะคะเป็นคนที่ทำงานติดตามผลงาน
ครับ
นะคะ เหมือน คนที่ทำงานเนี่ยบางทีลูกน้องทำเราทำด้วยแต่คนเนี้ยคงไม่ลงไปยิงด้วยหรอกแต่เขาติดตามผลงาน
อืม อืม อืม
นะคะ
เหมือนกับว่าคล้ายๆจอดแค่เนินเสาใช่ไหมฮะ
อ่าจอดแค่เรือนเสาอ่านะคะเป็นหลัก
อ่า อ่า
และให้ดูความคิด
อ่าเส้นสมอง
นะคะ ความคิดคือเส้นสมอง
ครับ
เส้นสมองเนี่ยไม่ได้ตกมาที่เนินจันทร์นะ
อ๋ออันนี้ไม่ถือว่า
อ่าตกตกอยู่ที่
เขาเรียก
เนินจันทร์ช่วงต้นปลายอังคารสูง
เนินจันทร์ ปลายอังคารสูงอ๋อ
อ่าก็หมายถึงเป็นการวางแผน
อืม
นะคะเป็นการวางแผน เส้นสมองเขาไม่เป็นคลื่น
ครับ อ๋อ
เวลาเขาทำงานเขาไม่ใช่มาเหยาะแหยะสนุกสนานเฮฮานะ ต้องทำ
เอาจริงเอาจัง
ไปหาแล้วความอ่า
ซีเรียสหรือเปล่า
คือเอาจริง
เอาจริง
แล้วมือเขาบุ๋มเห็นไหมฮะ
ครับครับ
มือเขาบุ๋มตรงกลางเป็นแอ่งอะ
อ๋อแสดงว่า
แสดงให้เห็นว่ามือคนนี้ค่อนข้างแข็งหรือสปริง
เอาจริง
คนนี้เป็นคนติดตามผลงาน
อุ้ย
นะคะ สั่งการลงไปแล้วต้องทำ ตามติดผลงาน
อืม
แล้วก็ทำอะไรเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ นะคะในงานของเขา
อุ้ย อุ้ย
เส้นใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมถามตรงเฉพาะตรงนี้นะฮะผมฟังแล้วฟังแล้วเริ่มสยองกันแล้ว
อ่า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  อ่า
คือตัวผมนี่นะฮะมีความหวังว่าท่านปูตินถอยเถอะให้โลกมันสงบสุขเถอะเพิ่งผ่านโควิดมาถึงยกยังไม่ผ่านดีเลยท่านก็มาเกิดสงครามแล้ว ถ้าเป็นมือแบบนี้นะฮะพี่ไม่ได้บอกว่าเส้นสมองนี่ก็เอ่อเป็นคนซีเรียสเอาจริงเอาจัง
อืม
แล้วก็ไม่หยุดเรื่องผลประโยชน์ด้วยแล้ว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 
แล้วก็ต้องติดตามผลงาน
ติดตามแล้วมันจะหยุดไหมเนี่ยจะท่านจะยอมถอยไหมเนี่ย
อ่า
ผมอยาก
คนคนนี้และเมื่อกี้บอกไงอุ้งมือ
เริ่มหมดหวัง
นะคะอุ้งมือเขาออกบุ๋ม
บุ๋มนี่คือแข็ง
ก็หมายมือเป็นสปริงหรือแข็งคนคนนี้ทำอะไรแล้วเอาจริง
มันไม่มีล้มจุดเลย
อ่านะคะเขาสั่งการไปแล้วเขาไม่ถอยอ่ะ
อุ้ย
เขาเอาจริงนะคะตรงนี้
ปูติน
เขาเป็นคนสั่งแล้วติดตามผลงานแล้วเมื่อกี้เรายังพูดไม่จบดูภาพอีกที เส้นใจเห็นไหมเส้นใจเส้นบนกับเส้นสมอง ไม่ได้ห่างกันมากนะค่อนข้างจะตีบ
อ๋อย
เวลาเขาจะทำอะไรเขาไม่เห็นแก่หน้าใคร
น้ำจมน้ำใจ
ไม่ได้
โอ้ย มันจะหยุดไป ความหวังของโลกคือตอนนี้ความหวังของโลกหมายถึงผมนะฮะผมหวังเหลือเกินว่าท่านปูตินจะเกิดสำนึกอะไรไม่รู้ที่มันฟุ๊บแบบเฮ้ย เราพอ
คือเขาสั่งงานแล้วเขาต้องเขาจะทำอะไรเขาทำละ
แต่ดูวิถีของลายมือนี่นะฮะ
ตรงนี้แต่หนสุดท้าย ไปตัดสินกันที่จุดอายุ
ท่านปูตินตอนนี้อายุ
อายุเท่าไหร่
หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบประมาณนี้
โอเคนะคะเข้าไปดูเลย ในมือขวาของเขาหกสิบเก้า
ครับ
เขากำลังจะเข้าเส้นใจหรือจ่อเส้นใจในมือขวา
เอาละสิ ท่านปูตินครับถ้าดูอยู่นะครับ
เส้นใจนะคะถ้าทำธุรกิจเป็นเส้นที่อันตราย
อืม
ถ้าท่านทำเป็นผู้บริหารเก้าอี้จะสั่นคลอน
อืม
นะคะ ฉะนั้น ท่านปูตินจะต้องฟังเพลงนี้
ท่านปูตินฟังเพลง
เพลงอ่ะจะร้องให้ฟัง
อ๋อเอาเลยครับ
ค่ะ
เพลงอะไรครับ
พี่รู้สึกตัวก็สายเสียแล้ว
อืม
ถอยดีกว่า
ถอย ดีกว่า ไม่เอาดีกว่า
จบดีกว่า
เราเป็นภาษารัสเซียเลย
จุกจุกจุก
ท่านปูตินจะได้ทราบ พี่เตือนแล้วนะ
พี่รู้สึกตัวก็สายเสียแล้วถ้าไม่เชื่อย้อนอดีตกลับไปตอนที่เขาอายุ
เออ
อ่าประมาณสี่สิบสอง สี่สิบสามดูสิ
เออ อ๋อเพราะท่านปูตินนี่ครับเจอเส้นใจนี่นะฮะวินาศเลยนะฮะ นะครับตัวท่านนะ
ค่ะ
แล้วท่านอย่าพาโลกวินาศไปด้วยแล้วกัน
ยกตัวอย่างนะคะเพราะว่า อายุเข้าสู่สามแล้ววัดจากโคนข้อมือไปหาเส้นใจ
ครับ
มือซ้ายไอ้มือขวาเมื่อกี้นี้ยกตัวอย่างนะคะวัดจากข้อมือขึ้นไปได้ประมาณสัก
ครับ
เส้นใจได้ประมาณสักแปดสิบ
อืมครับ
นะไปตรงเส้นใจพอดี
ครับ
และถ้าวัดจากมือซ้ายข้อมือเหมือนกัน
ครับ
เข้าไปเจอเส้นใจมือซ้ายแปดสิบ
อืม
ไม่ใช่ตำแหน่งหน้าที่การงานสุขภาพไม่ใช่สุขภาพอุบัติเหตุ
อืม
ระวัง
เมื่อรู้สึกตัวก็สายเสียแล้วนะท่านปูตินนะท่านอาจารย์พัชนีก็เตือนเดี๋ยวเดี๋ยวดูมืออีกข้างไหมฮะเผื่อเอาประกอบ
ต้อง อ่าฮะ อ่าดูมือซ้าย
เมื่อกี้ดูมือขวาแล้วดูมือซ้ายนิดหนึ่งไหมฮะ
ค่ะ
อยากจะดู
นะคะอันเมื่อกี้คือเรื่องการสั่งงานแต่นี่มันนิสัยส่วนตัว
เอออ๋อ
นะมือซ้ายคือนิสัยส่วนตัว
อ๋อ
นะคะ
เอาเผื่อเผื่อจะหาโอ้นี่แลบลิ้นด้วยโอ้หารูปมาดีมากนะครับ แต่ท่านแลบลิ้นด้วยนะฮะ
เห็นไหมฮะ
เป็นไงฮะมือ
นิสัยส่วนตัวของเขาให้โค้ดไปที่เส้นใจ
เส้นใจนะฮะเป็นไงฮะ
อ่า ไม่ได้ขึ้นเนินพฤหัสเขา
ไปหยุดไปหยุดเหมือนกันที่ใช้ตรงตรงเนินเสา
อ่าเหมือนกันอ่านะคะ
เรียกว่าเห็นแก่ประโยชน์นะนะประโยชน์อะไรก็ไม่รู้นะฮะ
อ่า เส้นใจตีบ
เส้นใจตีบอีก
คุณเก่งก็ถ่ายได้
อื มนะฮะก็เรียกว่าน้ำใจอีกแล้วเฮ้ยแล้วไอ้ที่มันแยกๆเป็นทั้ง
นะคะ น้ำใจ โอเค
เส้นสมองนะฮะเส้นสมอง
อ่านี่พี่กำลังจะบอก
ครับ
หาเห็นเส้นสมองแยกออกเป็นสองเส้นไหม
ครับ เออเป็นไง
อีกเส้นหนึ่งวิ่งตรงไปอังคารสูง
อ๋อ
คือคนคนนี้สู้แค่ตายและเป็นคนปะทะ
อืม
อีกเส้นหนึ่งลงมา เนินจันทร์ช่วงต้นหรือปลายอังคารสูง
อืม
เป็นการวางแผน
อ๋อ
นะวางแผนด้วยปะทะด้วย
อุ้ย
แล้วสองเส้นแยกออกไปเนี่ยหมายถึงเป็นคนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคนคนนี้ บอกได้เลยถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาลุยแหละ
ไม่หยุดเลย
ค่ะ
จริงอันนี้มือมือซ้ายนี่เหมือนกับว่าชีวิตส่วนตัว
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นคนมีอารมณ์ขันบ้างเพราะเป็นแค่เป็นคลื่นใช่ไหม
อ่าก็เป็นนิสัยส่วนตัวยังตลกได้แต่ถ้างานคืองาน
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่แต่ถ้า ไอ้มือขวานี่เรียบเลยนะเส้น
สั่ง ไปต้องไป
ฮะ
อืม
เออเดี๋ยวมาดูมือขวานะฮะเปรียบเทียบเส้นสมองนะฮะอันนี้เส้นสมองที่มือซ้าย
เข้าใจไหม อ่า มือซ้าย มือซ้ายเวลาเลิกงานเลิกอะไรอันนิสัยส่วนตัวเขายังสนุกสนานได้แต่ถ้าเรื่องงานสั่งแล้วไม่มี
ฮะ อ่า อันนี้อ่า อ่า
ถอย
นี่ฮะ
อ่าต้องแยกออกนะคะ
นี่ฮะ นี่ฮะเออนี่ฮะชัดเลยตรงนี้
อ่า
เรียบ
เรียบ
มันไม่หยุดแล้ว
ลองพิสูจน์ได้นะคะเวลาคนที่ทำงานเอาจริงเอาจัง
จะทำยังไงให้ท่านปูตินหยุดได้เนี่ย คือผมไม่ได้ห่วงท่านปูตินฮะผมห่วงโลกเพราะตอนที่วันที่เราอัดคลิปนี่นะฮะ ได้ข่าวมาแล้วนะฮะ นะฮะ จากท่านอะไรนะวลาดิเมียร์นะฮะวลาดิเมียร์ไซเลน อะไรนะเซเลนสกี้นี่ฮะผมอุตส่าห์จำชื่อไปเลยประธานประธานาธิบดีของท่านของยูเครนนะฮะไซเลนอะไรนะเซเลนสกี้ เขาบอกแล้ว ไอ้รัสเซียกำลังยิงขีปนาวุธเข้าตรงไอ้ตรงโรงงานปฏิไอ้โรงงานอะไรนะปฏิมากรนิวเคลียร์ ซึ่งมันถ้าระเบิดมาแล้วพี่พัชนีนึกภาพดูนะฮะบุ้ม แล้วกัมมันตรังสีนะฮะ มันจะขนาดไหนแล้วมันพัดผ่านนะฮะ
อืม
ถ้ามันพัดไปทั้งยุโรปนะฮะหวังว่าอย่าเพิ่งพัดมาทางเอเชียเลยนะฮะ
โอ้ตาย ที่ไหนก็ไม่สมควรที่จะไปทั้งนั้นนะนะลูกเด็กเล็กแดงอะคุณเก่งเอ้ย
เออ
ทุกคนมันก็ต้องเกิดมามันก็ต้องตายกันหมดนะนะ
อืม
นะคะอย่าให้ทรมานเลยพี่อยากจะให้ท่านหยุดได้แล้ว
ใช่ไหม ถ้าท่านไม่หยุดนี่นะฮะมันจะเป็นอย่างนั้นนี่นี่บอกง่ายๆว่าถ้าท่านปูตินไม่หยุดนะฮะ
ตัวท่านก็ลำบาก
มันจะเป็นอย่างนั้น มันจะพังกันไปหมดเลย
อ่ะนะคะโอ้ย
ผมเห็นแล้วพี่พัชนีเริ่มชักจะเป็นหวัด
ใช่เพราะว่าอากาศเย็น
ผม ผมว่านะเริ่มแล้ว
อ่านี่ฮะ
เริ่มเริ่มเข้างาน
อ่า
งานอาชีพนะฮะ
อ่าท่านเดี๋ยวก่อน
อันนี้ก็มาจากรากเหง้า
ท่านเดี๋ยวท่านท่านปูตินจบยัง
ปูตินจบแล้ว
อ๋อจบแล้วอ่ะ
ปูตินจบแล้วแต่ว่าอาจจะไม่จบเดี๋ยวอาจจะโยงกลับไปอีกตบท้ายอีกนิดหนึ่งแต่ตอนนี้เราจะมาเรียกว่าขอนำเสนอสิ่ง
ค่ะ คือมะขามป้อมเนี่ยนะคะเอ่อเนี่ยเป็นเอ่อหมดแล้วนะคะจริงๆมันน่าจะหมดไปตั้งแต่ปลายปีแล้ว
ครับ เออนี่นี่อร่อย
อันนี้นะมะขามป้อมเนี่ยแก่จัดมากเลยนะคะแก่จัดมากเลยแล้วก็มีตรงเนี้ยนะคะแล้วก็หมดแล้วไม่มีแล้วสำหรับ
ครับ อันนี้ชุดใหม่ใช่ไหม
อันนี้ชุดใหม่ค่ะเพิ่งทำได้เมื่อสองวันนี้เอง
โอ้โห รสชาติ
รสชาติตัวเนี้ยเรียกว่าเป็นมะขามป้อมพูดง่ายๆคือมะขามป้อมที่มันสุกมันแก่เต็มที่เลย
อืม
น้ำไม่ค่อยได้เยอะหรอกนะคะอ่ามันอันนี้บอกได้เลยค่ะ
อ๋อ
อ่าสุดยอดนะคะ
มีอะไรมีมีวิตามินซีที่ดีที่สุดในโลกใช่ไหมที่บอก
อ่าอันนี้พูดเลยนะคะ
ครับ
วิตามินซีที่เรากินกันเนี่ย
ครับ ครับ
นะคะที่เราไปซื้อเป็นเม็ดกินน่ะ
ครับ
นั่นมันคือวิตามินซีสังเคราะห์
อืม
แต่วิตามินซีสดตัวนี้
ครับ
นะคะมันไม่ได้มีเฉพาะวิตามินซี มันมีสารแทนนินมีอะไรอีกเยอะแยะเข้าไปอ่านดูได้เลย
อืม
นะคะเข้าไปอ่านดูได้เลยนะคะว่าประโยชน์ของมะขามป้อมเป็นอะไรวิตามินซีมันสูงปรี๊ดอยู่แล้ว
ครับครับ ครับ อืม
สมัยก่อนพอบอกคนเจ็บคอต้องกินอะไร มะขามป้อม
อ๋อสมัยก่อนนะฮะ
มะขามป้อมเขารู้เลยว่าคือยาแก้ไอ
อ๋อ
นะแก้ไอแก้เจ็บคอ
อ๋อ
เขากัดแค่ลูกเดียวแต่เนี่ยน้ำล้วนๆเนี่ยเข้าไปกี่เป็นสิบลูก
อืม นี่นะฮะต่ออันนี้เออ
ค่ะ แล้วบางคนบอกว่าไม่เอาหรอกเดี๋ยวท้องเสีย
เออ
มะขามป้อมไม่ได้ทำให้ท้องเสียเป็นยาระบายถ้าคุณระบายมากแสดงว่าวิตามินซีคุณเพียงพอ
เออ
ฉะนั้นมะขามป้อมเนี่ยวิตามินซีเยอะ
ครับ
นะคะ
ผมสมมติว่าผมยังลังเลนี่นะผมจะสามารถลังเลในการซื้อได้สักอีกสักกี่วันฮะ
อืม อ่า
ยังเอ๊ะจะซื้อดีไหมจะซื้อไม่ดี
ก็ ก็มีอยู่ไม่มากนะแต่ต้องแช่ฟิตตลอดนะ
อ้าว
นะคะก็เหมือนเดิมนั่นนะคะ
อ๋อช่องฟิตนี่นะ
อ่าอ่า
จะเก็บใส่กล่องนี้นะฮะ
ค่ะค่ะ
นี่นะฮะจะหยิบมาให้
ยี่สิบสี่ขวด
นี่นะฮะเก็บแล้วก็
หกร้อยบาทรวมค่าจัดส่ง
รวมไปหมดเลย
รวมหมดเลย
หกร้อย นี่นะฮะทั้งทั้งกล่องอันนี้นี่เต็มนี่นะฮะ
ยี่สิบสี่ขวดไปแช่ฟิตไว้เลยนะคะ
จะเก็บไปให้
เอ่อคุยกับอาจารย์จิรพัฒน์อาจารย์จิรพัฒน์บอกว่าโอมิครอนน่ะติดง่าย
ครับ
คนที่เป็นโอมิครอนเนี่ยจะเจ็บคอมากแล้วเจ็บล้าวไปถึงหูเลย
อ๋อ อืม อ๋อ
เจ็บมาก แล้วก็วิตามินซีตัวนี้มะขามป้อมแก้เจ็บคอ
อืม
ทานไว้ไม่ได้เสียหายอะไรเลย
อืม
นะคะไม่ได้เสียหาย ความเข้มข้นน่ะคุณอยากจะรู้ว่ามะขามป้อมเข้มข้นไหมขวดนั้นขวดที่นอนก้น
อันไหนนะ ก่อนที่นอนก้นเนี่ยใช่ป่ะ
อันเนี้ยเห็นไหมความเข้มข้นเนี่ยเราอยากจะรู้ว่านะแมวลองโค้ดนะคะมะขามป้อมเนี่ย
ครับ
ความเข้มข้นอยู่ตรงไหนเห็นไหมฮะ
อืม
เนี่ย ขวดมันจะนอนเป็นผงเลยนะคะอ่ะ
อืมอืม
อันนี้นะคะ
นี่นะฮะ อ่ะเชิญชวนรีบๆนะฮะเพราะว่า
คุณคุณเก่งให้ให้พี่ขวดหนึ่งวันนี้พี่กินไปสองขวดเองตอนเย็นยังไม่ได้กิน
อ่าอ่าอันนี้ อ่าครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะฮะ
เรามีเครื่องสแตนเลสนะเข้าไปดูได้นะคะ
ครับ
มีเราทำคลิปไปให้ใช้เครื่องสแตนเลสนะ
อืมต้องต้องต้องเขย่าก่อนกินเหรอฮะ
แกนแกน อ่ะไม่งั้นผงมันก็อยู่ข้างล่างนะนะคะ
อ๋ออ๋อ ผงนี้ที่จริงก็คือตัววิตามินเหมือนกัน
ตัววิตัวเข้มข้นของมัน
อ๋อมีกัน
พี่จะกินของพี่วันละสามขวด
โอ้โหนี่นะกินโชว์เลยฮะอ๋ออึบเข้าไป
กินแล้วสาว
อ่า กินแล้วสาวด้วย
ค่ะ
อืม
กินแล้วสาว
พี่พัชนีนี่นะฮะอายุก็ประมาณเจ็ดร้อยปีแล้วนะครับ <laughs> ยังสาวขนาดนี้
อืม เจ็ดสิบสอง
เออนั่นแหละ
เจ็ดสิบสองค่ะ
เออนะ ครับเพราะว่า ตอนแรกผมคิดว่าหมดชุดไปแล้วนะฮะ ก็เรียกว่าหมดหมดไปแล้ว
หมดแล้ว ตอนนี้เหลือเสียดาย
อันนี้อันนี้อีกชุดหนึ่งเข้ามานะฮะ
เอออันนี้เอ่อไม่ค่อยเฟื่อนเท่าไหร่นะเพราะว่ามันงอมมาแล้วมันสุกแล้ว
ครับ อืมอ๋อ
ค่ะแล้วก็หมดแล้วไม่มีแล้วเสียดาย
ครับ ครับพี่พัชนีคลิปนี้ต้องต้องหยุดแล้ว
โอเคค่ะนะคะ อร่อยกำลังอร่อยอร่อยมาก
เออนะฮะ ครับ
นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะปลอดภัยจากโควิด
ตบท้าย
ว่า
สุดๆเลย
ว่า
ฝากถึงท่านปูติน
อืม
นะฮะ
ท่านปูตินท่านฟังไว้นะคะ
ครับ
ท่านใกล้เส้นใจแล้วและอาจจะถึงแล้วก็ได้ด้วยหกสิบเก้าย่างเจ็ดสิบ
อืม ครับ
ท่านหยุดเถอะ นะคะท่านพอแล้วนะคะ
ถ้าไม่หยุดนะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์พัชรีไม่เตือน
ครับ
ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ